ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะ นี่อัดแกะไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ดูของข้างในเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะส่งมาจากขอนแก่นเนาะ โอเค เป็นนี่เลย พัสดุ อี เอ็ม เอส ฮ่าฮ่า ตั้งกล้องดิ นี่ พัสดุ อี เอ็ม เอส เป็น อี เอ็ม เอส ด่วนพิเศษนะ อยากเห็นละ มีโน้ตไหม มีโน้ตไหมอ่ามี ก็จะมีนะคะ ก็จะเขียนมาว่า thank you แล้วก็หัวใจ เนี่ย โอเค มันน่าจะเห็น มันเป็นกาวมาด้วยไง ไม่รู้เหมือนกัน เคมาแกะ อุ้ย ที่แรกเรานึกว่า อย่างอื่นนะที่เราสั่งมา แต่ปรากฏว่าเป็นนี่เลย Hello Kitty นะ ที่แรกเรานึกว่าจะเป็น เออ ของที่เราสั่งแบบไม่แท้ แต่เราก็แปลกใจนะคะ แล้วก็ เออก็เลยอึ้งนะคะ อืม อืม ก็ เราสั่งไปหลายพัสดุนะ แต่ บางอันก็ไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลานะ โอเค เดี๋ยวมาเรามาอ่านแท็กกัน แท็กก็มีว่า Hello Kitty Service Cafe I love เค ที แล้วก็ตรงนี้อ่านว่า
ชาวบ้านเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อยเขาประดู่จังหวัด
Don't eat this นะคะ แปลว่าห้ามกินนะ
ช่วงหน้าฝน
ก็จะด้านหลังก็จะอ่านว่า Sanrio for sale in Japan only ปะ ไม่รู้ made in China นะคะ
ก็แตกต่างกันไปนะครับ บางคนใช้ค้อน
เป็นของโตเกียว
ดัดแปลงแล้วแต่ความถนัด อันนี้มาจากช้อนกินข้าว อันนี้มาจากเชือกผูกรองเท้า
โอเค พัสดุเราก็มีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย